อือหือ จะหล่ออยู่แล้ว จะเออ่าจะไปไหน อุ๊ย มีการดัก เรียบร้อยฮะ ขึ้นเช็คด้านบน เคลียร์ อ่า เรายึด ยึด <laughs> ยึดเลย ว่ายังไง เอาเพื่อนบุกฮะ แล้วก็บุก บุกกับเพื่อน พูดอะไรของกูวะ บุกกับเพื่อนนะ อ่า เพราะว่าที่ เหลืออยู่สามคนแล้ว <laughs> บอกแล้วอย่ามาซ่าพี่น้อง โอ้โห มีการกระโดด โอ้ ลาด โดนลาดรัวๆ ยิงไป เรียบร้อยฮะ แล้วผู้ที่ได้อะ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร ผู้เล่นดีเด่นสุดที่คิวได้เยอะสุดนะครับ คือ เอ่อ อ่านไม่ออก ไม่เป็นไรนะ เราไม่แคร์เรื่องนั้นนะ เราว่าสนใจเรื่องของ เอ่อ เงินรางวัลที่เราจะได้นะครับ ก็คือ เฮ้ย เดี๋ยว ใช่ฮะ ครบแล้วฮะ ครบแล้วก็ออกสิครับ อ่า อ่า กล่องนี้มี เอ ดับเบิลยู <laughs> ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรฮะ จัดไปเลยครับ สี่กล่องฮะ เอ ดับเบิลยู ขอบสีน้ำเงินเนี่ย อ่า กล่องแรกอะไร มา มาลุ้นกันว่าจะ โอ้โห โอ้โห เลย โถ่เอ้ย นี่ลูกซองนี้มาอีกแล้ว ไม่รู้ว่าได้มากี่รอบแล้ว อ่ะ กล่องต่อไป หวังว่าจะ <laughs> อีกนิดเดียว อ่ะ กล่องสุดท้ายก่อนเลย ว่ายังไงครับ ว่ายังไงครับ ต้องมา ต้องมา <sighs> ได้มาสองแล้วพี่ เอ่อ ดิฉันคิดว่านะครับ มันจะ ได้ง่ายๆนะครับ เอ่อ โอ้ ขอบคุณค่ะ สุดท้ายนะครับ สิ่งที่เราอยากได้ ก็ไม่มาหาเรา <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยเราก็ได้ปืนสไนนี้มานะฮะ ซึ่งเราไม่มีเลยด้วยนะฮะ เออ ก็ถือว่าทดแทนกัน <laughs> ทดแทนกันได้ แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะฮะ สำหรับคลิปนี้ คลิป โอ้ย สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม